Bryan Mbeumo นะ พร้อมแล้วอยากจะมาโชว์ลีลาล่าตาข่ายกับผีแดง โอเคนะ กระแสข่าวตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยต้องการย้ายมาค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ก็คือแมนยูเนี่ยเราเป็นตัวเลือกแรกของนักเตะเลยนะที่จะย้ายทีมนะครับ หลังจากที่มีข่าวกับอาร์เซนอลบ้างนิวคาสเซิลบ้างรวมถึงสโมสรอื่นๆนะ แต่ เจ้าตัวเนี่ยตอนนี้ก็คือตกลงได้กับสัญญาส่วนตัว กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันแล้วนะครับผม ก็หลักๆเนี่ยค่าเหนื่อยก็จะประมาณ 150,000 ปอนด์ถึง 170,000 ปอนด์นะ ก็ไปรอลุ้นเอาละกันว่าถ้าได้มาแล้วเนี่ยค่าเหนื่อยจะไปประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวแค่ตกลงในระดับสโมสรนะว่า แมนยูเนี่ยสามารถจ่ายได้แค่เท่าไหร่ แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเรียกเท่าไหร่นะ แต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะ เกิน 60 ล้านปอนด์นะ ก็ประมาณ ไล่ๆกันกับคุนญ่านะครับผม หลังจากที่ยื่นรอบแรกไปแล้วเนี่ย 45 บวกอีก 10 ล้านปอนด์นะ แต่ก็ถูกปัดตกไปอย่างน่าเสียดายก็ ต่อมาเนี่ยแมนยูก็ยื่นไปอีก 60 นะ ก็ ตอนนี้เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดก็กำลังพิจารณากันอยู่ หลังจากนี้เนี่ยก็ รอดูกันว่า ก่อนจะจบตลาดซื้อขายในรอบแรกนะที่กำลังจะปิดไปวันอังคารเนี่ย มารอดูกันว่าจะได้มาทันไหมนะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากที่สเปอร์เนี่ย ได้มีข่าวปลดนาแองปอสเตโกกูไปนะ โทมัสแฟรงค์เนี่ยก็เป็นชื่อแรกเลยที่สเปอร์เนี่ยต้องการจะ ฉีกสัญญาแล้วก็กระชากตัวมาคุมทีมให้สเปอร์นะครับผม ก็ เป็นสัญญาณที่ดีนะสำหรับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แฟนบอลนะ ก็แปลว่านักเตะรายนี้เนี่ยก็ อาจจะแยกทางกับโค้ชเก่า แล้วก็ตัดสินใจย้ายทีมมาเล่นให้เรานะครับผม ก็ รอลุ้นกันนะว่าจะมาเมื่อไหร่แล้วก็ค่าตัวเท่าไหร่ ก็ยินดีกับสเปอร์ด้วยนะที่กำลังจะได้โค้ชใหม่อย่างโทมัสแฟรงค์นะครับผม แล้วก็ ทีมก่อนหน้านี้เนี่ยนิวคาสเซิลนะ หลังจากที่มีข่าวว่าสนใจ Bryan Mbeumo เหมือนกันเนี่ยก็ได้มีข่าวว่าได้หันไปให้ความสนใจกับเอนโทนีเอเลงกานะครับนักเตะของ Nottingham Forest นะ ซึ่งก็ฟอร์มร้อนแรงเหมือนกันนะครับผม ก็ตัวนี้ก็ดีเลย ก็เด็กเก่าแมนยูด้วยนะ อย่าลืมก็ นั่นแหละเป็นสัญญาณที่ดีนะสำหรับเอมโบโมอ่ะดูทรงแล้วก็ ประมาณ 90% แล้วนะที่ว่าน่าจะได้ ส่วน ในระดับสโมสรเนี่ยก็ลอง ติดตามกันดูนะผมว่าอีกไม่นานหรอกก็คงจะ official กันแล้วแหละนะสำหรับ เอ็มโบโมนะครับกับทั้งสองทีมนะที่กำลัง คุยเจรจากันอยู่ ข้อมูลวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะเป็นกำลังใจให้ชิด The Red Devil กันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ